สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ ได้พบกับผมนะคะครูต๋อมดีใจมากเลยที่จะได้ พบกับท่านผู้ชม ทุกท่านในวันนี้นะคะ เราจะ มามีความสุขด้วยกันนะคะด้วยกันด้วยการร้องเพลงย้อนยุคค่ะพาย้อนไปสัก สามสิบ ปีที่แล้วค่ะ สมัยที่ครูต๋อมยังเป็นวัยรุ่นยังสาวๆนะคะตอนนี้ก็สาวอยู่ค่ะแต่ว่าความสาวเหลือน้อยแล้วประมาณนั้นนะคะ เราจะมาร่วมสนุกสนานกันค่ะ ค่ะ ก็ขอเชิญตอนนี้ก็สาวอยู่ค่ะทุกท่านมีความสุขด้วยกันนะคะกับบทเพลงที่อมตะมากเลยเป็นเพลงที่ครูต๋อมโปรดปรานมากที่สุดชอบมากที่สุดนะคะ คือเพลงกระซิบสวาทค่ะ
ลองเป็นตัวอย่าง
ค่ะก็ขอเชิญฟังไตเติ้ลหน่อยๆได้นะคะ ยามนี้เธอนอน หัวใจร้าวร้อนหรือเปล่า ผู้คงทั้งซึมทั้งเศร้า คงมีเบาสวงอยู่ ผู้ชายอะไร โอเค
พูดเกี่ยวกับคอนเสิร์ตว่าวันจัดขึ้นวันที่เท่าไหร่กี่โมง
กี่โมงนะ
หนึ่งทุ่ม ตรงถึงสองทุ่มตรง
ค่ะ ค่ะคอนเสิร์ตครูต๋อมนะคะก็ จะจัดขึ้นในวันที่เจ็ดสิงหาคมนะคะเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาค่ะก็ขอเชิญทุกท่าน มารับชมได้นะคะติดตามได้ขอเชิญทุกท่านมาสนุกสนานร่วมกันนะคะ
พูดต่อ
ขอบคุณค่ะ
เชิญชวนเชิญชวน
ชวนน้องไง
เชิญชวน ไลฟ์ที่ช่องนี้
อ๋อ อะไรนะช่อง Cholada Nano
Cholada Nano
ค่ะก็เชิญท่านผู้ชมทุกท่านมา ติดตามได้นะคะในช่อง Cholada Nano ค่ะ มาร่วมฟังกันนะคะว่า เเคยได้ฟังคุณสัจจานนท์กระซิบสวัสดิ์ใช่ไหมคะวันที่เจ็ดนี้หนึ่งทุ่มสองทุ่มตรงนะคะทางช่อง Cholada Nano
ฝากแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวเลย
ค่ะก็ ขอให้ท่านมาติดตามว่าครูต๋อมกระซิบสวัสดิ์จะเป็นอย่างไรนะคะค่ะ ขอ แนะนำตัวเองนะคะ ชื่อ ครูต๋อมชื่อจริงกมลทิพย์สายแสงค่ะเดี๋ยวเราเรามาร่วมกระซิบสวัสดิ์กันนะคะในวันที่เจ็ดสิงหาคม หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มตรงค่ะขอบคุณมากค่ะ